ครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Son Game วันนี้เรามาเล่นเกม อ่า Anime Battle Dimension กันนะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูกันเลย นี่ เกมเขาก็ทำออกมาดูดีนะเนี่ย มีทั้งหมดอะไรต่างๆไปเลย มี Day มี Collection มีเลเวลอะไรให้เรา อันนี้ด้วยเปิดเอฟเฟกต์อะไรได้ เปิดเพลงอะไรได้ setting อะไรได้หมดเลย นี่ก็เป็นแบบ พวก โค้ดต่างๆนะที่ให้เราใส่ลงไปอ่ะ นี่นี่นี่ ก็นี่คือให้เราใส่โค้ดลงไปผมจะไม่บอกโค้ดแล้วกันนะ ถ้าใครอยาก ได้โค้ดเดี๋ยวผมจะ ค่อย เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวกับเราการบอกโค้ด วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบระดับ easy กันก่อนนะ สตาร์ทเลย สตาร์ทเลย ผมอยากเล่นคนเดียวไม่อยากให้ใครจอยเข้ามา ตัวที่ผมเล่นก็คือนารูโตะนะ เป็นนารูโตะ นารูโตะ เขาเขียนนารูโตะ เขาไม่ได้เขียนนารูโตะ นี่ มันก็กำลัง teleport อยู่นะ มันต้องรอสักครู่อ่ะ เออ ติด bug เรียบร้อย ติด bug อย่างนี้แหละ โอเค ได้เข้าเล่นเกมแล้ว Anime Dimension Battle นะ เกมเขาก็ออกทำออกมาสวยนะ มันทั้งหมด นี่ นี่ผมสู้แบบคนเดียวนะ ตัวที่ผมเล่นก็เป็นแบบว่า เดี๋ยวนะ เสียงเกมนี่มัน แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์เขาก็ทำสมจริงดีนะ ปิดเสียงเกมได้ไหมอ่ะ เสียงเกมมันอันนี้ไหมเป็นไงบ้าง มันแค่แค่เสียงเอฟเฟกต์แบบตืดๆๆๆเฉยๆอะ ก็จะปิด ปิดเสียงเกมไปแล้วกันนะ นี่ ตัวที่ผมเล่นก็เป็นนารูโตะนะ มันสามารถ เลือกได้หลายตัวเลย เขาจะแจกฟรีให้เราด้วย นี่ พลัง Energy Ball แล้วก็ไล่ต่อยไล่เตะไป แล้วก็ปาคู่ในอะไรแบบนี้ได้นะ แล้วก็เป็นท่าต่างๆ นี่ล็อกไททันใช่ไหม อันนี้ปาคุณนายไปนะปุ๊บ damage แรงเหมือนกันนะเนี่ยปาคุณนายไป เดี๋ยวผมจะลองเล่น Shadow Clone ให้ดูนะ เดี๋ยวโกตาจะใช้ skill Shadow Clone ให้ดูนะ Shadow Clone มันก็จะเป็นแบบว่าท่าเอฟเฟกต์แบบว่าโจมตีอะนะ นี่ก็โทรคุณนายก็แบบว่าฉากเปิดตัวก่อน โอ้โห เมื่อกี้โดนคือแบบว่าเหลือเลือดหนึ่งอะ นี่ต่อยไปทีเดียวแล้วก็ปาคุณนายใส่เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ปาคุณนายใส่ เฮ้ยเมื่อกี้ปาไม่โดนเหรอ ใช้พลังอะไร เออ พลังกับโคตรเท่ ไปถึงบอสแล้ว Princess Titan เปิดฉากโดยการนี่เลย ปาคุณนายเป็นการทักทาย โอ้ยไม่โดนอ่ะปาคุณนาย เดจี้บอลยัดเท้าหน่อย Shadow Clone มันจะใช้สำหรับการหลบพลังโจมตีและแบบนี้ได้นะปุ๊บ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  แล้วก็นี่คือ Energy Shuriken นะ โอ้ยผิด skill จะตายแล้ว อันนี้เป็น Energy Shuriken แล้วก็มันก็จะเป็นแบบว่าพวกแบบว่าเขาเรียกสายลมอะ โจมตีเข้าไป ที่ผมตายบอสอยู่ไหนบอสอยู่นี่ skill ใส่บอสหนึ่งที โอ้บอสหลบได้เฉย Energy Ball ทุ่มยัดขาไปหนึ่งที แล้วก็ตามด้วย skill สองไล่เตะไล่ต่อย skill ปาคุณนายไปแล้วก็ไล่ต่อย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 แล้วก็ตายไปซะนี่ ไปทางไหนอะ โอ้มึนหัว ไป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 อย่าทำอย่าเสียเวลามันมีให้เวลาให้เราแค่ เจ็ดนาทีนะ ปึ๊บ คาถานินจา ปุ๊บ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  Energy Ball ตูมทีเดียวครับ skill สองกับ skill หนึ่งเอ้ย skill สองกับ skill สาม combo กันแล้วโคตรเทพ นี่ Shadow Clone ก่อนแล้วก็ตามด้วย skill สามแบบระเบิดหมู่ หายหมด ปาคุณนายอย่าใช้ skill ทำไมอ่ะ โอเค โอเค Shadow Clone ปุ๊บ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 วิ่งวนชนตายไปซะ แล้วก็ต่อยเตะเตะเตะต่อยต่อย แดดแดดแล้วก็ต่อยขา นี่ตัวพวกไททัน Shadow Clone ตามด้วย skill สามระเบิดทีหายหมด Energy Shuriken หน่อย ล่อไปในพายุแล้วก็ตายซะ อือหือ skill แบบโคตรเท่เฮ้ยจะตายแล้วฮัลโหล เออ เฮ้ยผมได้ตัวใหม่มา เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้ ก็ถา บอล ตูมยัดหน้าไปหนึ่งที หลบ skill แล้วปาด้วยคุณนาย มันก็ได้เหมือนกันนะ อ่าแล้วลอยตัวนี้มาก่อน แล้วตามด้วย นี่ไอ้ตัวนี้ก็เปิดด้วยคุณนาย Energy Ball ต่อยที่ใต้เท้าแล้วก็ต่อยต่อยต่อยหายดีครับ นี่ถึงบอสแล้วบอสไททัน หกสิบเมตร ไป เราจะใช้ Energy Shuriken เนี่ยยัดหน้าเข้าไปเลย ปาคุณนายเปิดศึกไปก่อนโอ้ โดน skill เฉย Shadow Clone ปุ๊บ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 หลบ skill ตามด้วย skill สี่ ปาคุณนายยัดหน้า ปาคุณนายยัดอกไป โดน skill เฉย Shadow Clone ปึ๊บตายเอือร่างสลายตอนนี้ผมตายไปสองรอบแล้วนะ ดูดิผมจะตายน้อยที่เท่าไหร่ปึ๊บหลบ skill แล้วสวนด้วยคุณนายแล้วก็ Shadow Clone หลบหลบ skill ปาคุณนายยัดหน้าปาคุณนายยัดหน้าอก แล้วก็ต่อยตายไปโอ้โหแบบเก๊กท่าแบบหล่อเท่หนีท่อ นี่มันก็จะประมาณนี้แหละอุ้ยผมได้ระดับ A เลย damage เยอะอยู่นะเจ็ดพันห้าสิบเนี่ย damage ใช้ได้เจ็ดพันห้าสิบ เดี๋ยวผมจะไปเล่นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะ คือผมมีหลายตัวแล้วตอนนี้ผมมีสี่ตัวแล้ว คือโกคูแล้วก็ไอตัวที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้มันชื่ออะไรผมลืมอ่ะ แล้วก็มี <coughs> ลูฟี่ด้วยหมัดยางยืด นี่นะมันก็จะไม่มีอะไรมากอะ มันจะมี shop ให้เราซื้อมันก็จะแจกเพชรฟรี <gasps> แล้วคุณก็สามารถซื้อตัวต่างๆที่คุณอยากจะได้เลย อ่าสมมติว่าผมอยากได้ตัว โอ้อยากได้ตัวนี้ ไอ อันเนี้ยไอสามตัวนี้อะไรก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาซื้อแล้วกันนะแป๊บหนึ่ง อ่าไปที่กระเป๋าใช่ไหม ก็จะมีการ์ดต่างๆอัปเกรดได้ นี่ การ์ดระดับ epic นะอันนี้การ์ดระดับ legend ก็จะบวก health บวก attack ต่างๆนะ เหรียญที่เราได้มาก็จะบวกบวกบวกไป ตังเราก็ดูจากตรงนี้ได้เลยสามร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย ผมไปดูที่กระเป๋าใหม่แป๊บนึง นี่ผมเลือกตัวละครได้อ่า เดี๋ยวเล่นตัวที่ผมเพิ่งได้มาแล้วกันนะ เมื่อกี้บอกว่าจะเล่นให้ดูเดี๋ยวนี่ก็เล่นให้ดูจริงๆ แล้วเดี๋ยวไปดูที่ quest หน่อยสิ นี่ผมทำ quest เสร็จแล้ว login ก็ได้เพชรฟรีอะ แค่ login อะ มันบอกให้เราเคลียร์สาม dungeon อ่ะอันนี้ง่ายให้ครับ นี่ว่ายน้ำเล่นได้ด้วยอ่ะไป ไปไปเราไปเลเวลเท่าไหร่ดีอ่ะเลเวลหนึ่งนี่ไป มันก็ยังอ่ะไป create ไปแล้วก็ โอ้กดผิด create ใหม่ก่อนอ่ะ create ใหม่ แล้วก็สร้างเลยแล้วเราก็สตาร์ท เฮ้ยมีคนจอยมา what โอ้มีคนแย่งซีนผมแน่เลย ก็จะมาแย่งซีนผมแน่เลยจะทำไงเดะ โอ้โหผมเลเวลน้อยอยู่ด้วย ยิ่งเลเวลน้อยโดนแย่งซีนเรียบร้อยเลย ผมจะไหวไหมเนี่ยกับการจะโดนแย่งซีน นี่โอ้เลเวลเก้าอะไรวะเนี่ย ขออยู่นิ่งๆไปนะ skill ที่หนึ่งเป็น skill อะไรอ่ะไม่ยังไม่เคยเล่นเลยตัวนี้เพิ่งได้เพิ่งได้ตอนที่ ให้ผู้ชมเห็นเลย โอ้โหไอ้นี่หัวโขกพื้น hand smash หูพลังกับสีเขียวอลาม นี่แล้วก็ skill สาม flying แล้วก็กระโดดทุ่ม แล้วก็ skill หนึ่งต่อยไปต่อยไป นี่ ไปแล้วก็ตามด้วย skill สอง hand smash อ๋อไอ้นี่มันมาจากเรื่อง One for All จำได้แล้วเนี่ยดูจากอันนี้ก็รู้แล้วมันชื่ออะไรนะพระเอก เอ๊จำชื่อไม่ได้อะ Flying Smash ตูมต่อยไม่โดนว่าว โอ้โหว่าวรัวๆเลย Hand Smash ต่อยเออตายไปซะ บอสแล้วเหรอถึงตาบอสแล้วเหรอโอ้โห easy จังเลยอยู่กับเพื่อนคนนี้ มาแล้วช็อต โอเคมันยังทำ damage ไม่ได้เพื่อนยังทำ damage ไม่ได้ ปึ๊บ skill skill หน่อยโป้งทุ่ม ตามด้วย ulti เฮ้ยเมื่อกี้ skill ulti อะไรอ่ะโอ้โห บอสมันหลบได้อ่ะ Hand Smash บอสเตะเหรอเตะบอส เตะไม่รู้เรื่องซะแล้วบอส นี่อ้าวตายยังวะบอส ตายแล้วโอเคสวย เพื่อนตายยัง เพื่อนยังไม่ตายโอ้เสียดาย Flying Smash ทุ่มแล้วก็ทุ่ม เพื่อนอย่าแย่งซีนดิเพื่อน นี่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 ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ฮึบ skill สาม Flying Smash โดดแล้วทุ่มโดดแล้วทุ่ม โดดทุ่มแล้วต่อย Finger Smash นี่ Hand Smash ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป Flying Smash ยัดหน้าหัวแตกเข้าไป Hand Smash Finger Smash ตูม แป๊บเดียวครับ Flying Smash ตามด้วย Flying Smash โดดแล้วทุ่ม โดดแล้วทุ่ม แค่ชื่อท่า ท่าโดดแล้วทุ่ม Hand Smash ต่อยเข้าไป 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 ฮึบ เรียบร้อย ถึงบอสแล้ว มาดิครับบอสเหรอ ไม่กลัวหรอก ผมยังไม่ตายจักตาเลย ไป teleport ไป ปึ๊บ หลบ skill เลย จำได้ แล้วก็ตามด้วย skill ที่หนึ่ง skill ที่สอง skill ที่สามโดนแล้วทุ่ม skill ulti โอ้โห ปล่อยพลังแบบโคตรอลังการอะ เกมที่เขาทำแบบว่าโคตรสวย หลบ skill หลบ skill Hand Smash ต่อยเข้าไปที่หน้าอก ต่อยเข้าไปที่หน้าอก Flying Smash ทุ่ม กระโดดแล้วทุ่ม กระโดดแล้วทุ่ม เอฟเฟกต์อลังการเกินจนไม่มีพื้นที่หลบเลย Hand Smash ต่อยเข้าไป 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 พี่บอกตายนี่ไม่ตายเลยนะฮึบต่อย ต่อย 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 โอ้ ชนะ level up เฉย โอ้โห แบบหล่อเท่ level up ด้วย ได้ตัวระดับ S โอ้โห ผมได้คะแนนระดับ S damage มากกว่าคนเลเวลสิบอีกอะ ให้ตัวนี้ผมเล่นได้อยู่นะ ต่อไปที่ผมจะเล่นให้ดูคือโกคู แต่ก่อนจะไปเล่น จะไปเล่นด่านหนึ่งก่อน มันใช้เวลาถึงเก้านาทีเลยกว่าจะผ่านได้ มันตายกี่ครั้งก็ได้ นั่นก็คือ Time Challenge คือ Time Challenge มา สตาร์ทไปเลย ในพวกเนี้ย <laughs> บอกว่าแล้วผมลองเล่นอยู่แล้วก็เล่นได้อยู่ แต่โคตรจะโหดเลย นี่ผมจะเล่นตัวที่ผมถนัดแล้วกันนะไอตัวนี้เลย ดูท่าแล้วมันจะน่าจะโหดที่สุดแล้วมั้ง มาแล้ว skill หนึ่งหน่อย skill สอง Hand Smash skill สาม Flying Smash skill สุดท้าย skill ulti ไม่โดนอะไรเลย ปึ๊บหลบ โอ้โอ้พระเจ้า เออตายไปหนึ่งครั้ง หนึ่ง wave ตายหนึ่งครั้งนะ ไป Hand Smash Flying Smash เฮ้ยโดนแล้วทุ่ม มันไม่เกี่ยวไม่โดนแล้ว โอ้ Finger Smash โดน Finger Smash ฆ่าตายไป เฮ้ยพวกนี้มันโหดอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดโหดโหด เฮ้ยมันมันพลังมันยิงพลังโดนได้ไงอะ เออ นั่นดิงง Lightning Smash โป่งโป่งแล้วก็ smash จากด้านบนเรียบร้อย ไหวไหวไหว มารอบนี้ต่อย ต่อยเลย ต่อยเลย มาดิ มาดิครับ อือตายอย่างไวเลยรอบนี้ รอบนี้จัดด้วย Flying Smash หน่อยแล้วก็ทุ่มไปลุ่มทุ่มไป เอ้ย ตูมระเบิดหน้า ระเบิดหน้า ปึ๊บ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  skill ulti skill ulti skill ulti แล้ว finger smash hand smash โอ้ตายเลยอะ เรื่องไม่ขึ้นนะตานี้แต่ว่า ปึ๊บยัดหน้ายัดหน้าไป ยัดหน้าไปยัดหน้าไปยัดหน้าไป ไม่กลัวไม่ยำเกรงยำหัวแข้ง เออตายอีกแล้ว ที่พูดมานี่หิวแน่นอนเลย Flying Smash อ้าว ไปกด skill สี่เฉย Flying Smash ทุ่มทุ่มแล้ว Hand Smash จัดหน้า Finger Smash ไปอีกหนึ่งนัดอืม ฆ่าก่อนตายเว้ยมาตามด้วย Hand Smash ต่อ เปิดปุ๊บยัดหน้าเลย Flying Smash เกมนี้ไม่ต้องเดินครับ ไม่ต้องเดินแล้วป่านนี้ ฟ้า หัวปุ ulti หน่อยแล้วก็ตาย ulti จบ ตายปั๊บ ผมไม่ต้องเดินแล้วมั้งมันเดินมาหาผมเองเนี่ยผมกดแค่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ ผมกดแค่หนึ่งสองสามสี่เนี่ยโอ้โอ้โอ้จะตายจะตายเออตายอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราสู้ไหม ไม่รอบนี้เราสู้แบบ คนหล่อเท่สไตล์ เอ็กซ์ ซี นี่แล้วก็ต่อยไปต่อยไปต่อยไป อ๋อ จะตายเว้ย ต่อยไปรอบนี้เราวิ่งหนีหน่อยชิ่งหน่อยชิ่งหน่อยอย่ามาไล่ฆ่ากันแบบนี้ เฮ้ยของอะไรเฮ้ยที่ผมวิ่งหนีผมไม่โดนตี ไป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  Flying Smash สวนหน่อย โอ้ Flying Smash ตอนนี้ อยู่ไหนวะเนี่ย มาแล้วมันวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ มันวิ่งมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วทำไงดีทำไงดี Flying Smash สวนไป แล้วก็ต่อยต่อยต่อย Flying Smash อีกทีนึง แล้วก็ต่อยครับท่านผู้ชม ไหวเออ ไหวอยู่ damage สองหมื่นสี่ แต่ตายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตายเยอะไปแล้ว Flying Smash ต่อย ยัดหน้าไปเลย แล้วก็ skill ulti หนึ่งที เอช พี สิบ แล้วก็ตายอีกแล้ว บอกเลยถ้าคุณไม่ตายที่คุณโหดมากเลยครับ เฮ้ย Flying Smash กระโดดต่อย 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 combo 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 คอมจอย เกิดมากลางโดงอีกแล้ว Flying Smash ulti คุณไม่ต้องเดินไปไหนครับ มันก็มาหาคุณเองครับ คุณก็จะตายอีกรอบหนึ่งอย่างรวดเร็ว แล้วก็เกิดมาปุ๊บ จัด Flying Smash เลย แล้วก็ต่อย ยัดหน้า ยัดหน้ารอบนี้ได้แบบมีสติ Finger Smash โป่ง โหแบบนี้ไม่ไหวแล้วเนี่ย ทุกหนึ่ง wave เนี่ยผมจะไม่ผมจะตายเพียงหนึ่งครั้งนะ แล้วก็ บางครั้งก็ไม่ตายสี่ เนี่ยวันนี้จะตายอีกแล้วแหละ skill แบบว่าหลักๆไม่มาเลย skill สามกับ skill สี่มันใช้ค่าได้หมดทุกตัว นี่เกิดมาแล้วจังหวะยังไม่เห็นตัวเองเลย แล้วก็พุ่งมา ปล่อยไปสู้ตัวตัวสู้ได้ สู้ตัวตัวสู้ได้ skill ulti หน่อย จัดไป skill ulti หนึ่งครั้ง เออ พุ่งไปหน้าแล้วก็ตาย อะไรเลือดน้อยทุกตัวเลย แล้วก็ Flying Smash เอาไม่ต้อง ไม่ถึง Flying Smash วิ่งวิ่งวิ่ง หลบหน่อยหลบหน่อย แล้ว dash กลับ แล้ว dash สวน dash สวน dash ไปอีกรอบ dash ไปอีกรอบ ป้องกันการตายของตัวเอง แล้วก็ skill ulti ตามด้วย Flying Smash ทุ่มลงไปลงพื้นดิน Hand Smash ต่อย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 โอ้โหลง skill แบบ The Matrix เอือไล่ต่อยตายไปอีกหนึ่งรอบ ตายแบบ easy man แล้วก็ กระโดดทุ่มตามด้วย skill สอง skill หนึ่ง แล้วก็แบบว่าล่วงหมดโจ้งหมด นี่นี่อ่าตามมาเลยไอ้หนู ว้าววิ่งแบบหลบแบบ The Matrix แล้วก็ตามสวนไปด้วย ulti แบบหายตัวไม่โดนเลยไม่ได้ตัวเดียว เออแล้วก็ตายไปอีกรอบ ulti ไม่โดนตัวอะไรเลยอ่ะ โอ้ไม่นะ โอ้ว้าว Amazing in Thailand โป้งเออเลือดเหลือร้อยห้าไหวแล้ว โดดเข้าไป Flying Smash แล้วก็ Finger Smash แล้วก็ Hand Smash แล้วก็ตาย โอ้โหศัตรูเหลือเพียงแค่ตัวเดียว แล้วก็ต่อยไปหนึ่งทีปล่อยไปหนึ่งที Lightning Smash เติมด้วย Flying Smash แล้วก็ทุ่มไป แล้วก็ทุ่มไป ไม่ตายไปแต่ตัวเดียวเลยหรือ นี่ตายไปหมด มันยังไม่หยุดเกิดกันอีกแล้วลืมไปมันเกิดไม่จำกัด เหลือยี่สิบเจ็ดวิแล้ว ทำ damage สูงที่สุด ทำ challenge อ่ะ เออเออต่อยไว้ ขอให้เซตนี้จบก่อนโอเคสวยสวยสวย เฮ้ยเฮ้ยขออีกเซตขออีกเซต เซตนี้อย่าตายนะ ขอเซตนี้ก่อน จะตายอยู่แล้ว อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบสามสองหนึ่งแล้ว โอ้ จบซะก่อน damage ระดับ แล้วก็ได้การ์ดระดับเทพมาถึงหกตัว เฮ้ยเทพอยู่ได้การ์ดระดับเทพมาหกตัวเลย เอ้ยได้หกเวลสองตัว เลเวลหกสองตัวโคตรเทพ อืม นี่สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า จะเล่นเกมอะไร มาดูกันดีกว่า ไปเลย